รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ModernMom Modern Family บ้านนี้มีทุกอย่าง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถึงเวลาของรายการ Modern Mom Modern Family บ้านนี้มีทุกอย่างเลยนะครับ
Modern Mom Modern Family ใช่ค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นอะไรเกี่ยวกับผู้หญิงค่ะ
แล้วฮะ
มาถามพี่หนุ่ยก่อนเลยค่ะ
อะไรครับ
สโลแกนของผู้หญิงคืออะไรคะ
หลายคนชอบท่องผู้หญิงอย่าหยุดสวย จริงๆไม่ใช่ฮะ ผู้หญิงอย่าหยุดรวย เพราะความสวยใช้เงินซื้อ
ถูกต้องค่ะ แหม ผู้หญิงเนี่ยสวยได้ไม่จำเป็นต้องรวยนะคะ แต่สวยได้ด้วยของในครัวค่ะ
ฮะ โอ้โห สุดยอดเลย พี่สนับสนุนเริ่มเลยครับ
เริ่มต้นด้วยผู้หญิงที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยผิวแห้ง
ฮะ
อย่างฮารุเป็นต้นนะคะ ก็สามารถที่จะใช้นี่เลยค่ะพี่หนุ่ยทำตามเลยนะคะ
ใช่อะไรฮะมาลองซิลองซิ
ผสมไปค่ะ น้ำผึ้งค่ะ1ช้อนชาค่ะ
นี่นะฮะ 1ช้อนน้ำผึ้งนะน้ำผึ้ง1 ช้อนเวียบ
ค่ะหลังจากนั้นเติมน้ำมันพืชลงไปอีก1ช้อนชาค่ะ
น้ำมันพืชอีก1ช้อนนี่เลยฟ้าบ
ใช่ค่ะ ต่อด้วยน้ำมะนาวนะคะ1/4ค่ะ
น้ำมะนาวนะฮะ1/4ก็นิดนึง
ใช่
จิ้ง
ผสมคนให้เข้ากันนะคะหลังจากนั้นก็เอามามาร์กหน้านะคะ
จับ คนให้เข้ากันไป
ทิ้งเอาไว้ประมาณ10นาทีพอเช็ดออกเสร็จปุ๊บจากหน้าแห้งๆลอกๆ
อ๋อ อย่างเงี้ยเหรอฮะ
ก็จะกลายเป็นผิวชุ่มชื้นเลยค่ะ
โอ้โห พี่อยากจะลองทำมากเลยแต่พี่เป็นคนหน้ามันเนี่ยหน้ามันทอดไข่ดาวได้เลยอ่ะ
หน้ามันทอดไข่ดาวนะคะ
ใช้งี้ก็
ก็แก้ปัญหาด้วยไข่ค่ะแต่ไม่ต้องไปดาวนะคะ
ฮะ เหรอครับ
นี่ค่ะไข่ธรรมดานี่เลยค่ะ
ยังไง ไข่ขาวเปล่า
ใช่ค่ะ ถูกต้องเราตอกเสร็จปุ๊บนะคะ เราทิ้งไข่แดงออกแล้วก็ใช้ไข่ขาวนะคะ
ฮะ
ในการมาร์กหน้าได้ค่ะ จะช่วยเรื่องรูขุมขนกระชับรูขุมขนได้
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะมาร์กหน้านะคะ ก็สามารถที่ทำได้เหมือนกันค่ะนี่เลยค่ะ
ฮะ ยังไงฮะ
จะใช้ข้าวโอ๊ตที่บดละเอียดแล้ว
ข้าวโอ๊ตโปะ อ๋อ
1ถ้วยเลยค่ะเทหมดเลยค่ะ
หนึ่งถ้วยเลยนะฮะเทเลยนะฮะว้าบนี่อย่างนี้เลยนะฮะโอ้โห
ใช่ ผสมกับโยเกิร์ตอีก1ถ้วยเลยค่ะ
อันนี้เลยนะโอ้โหนี่หนึ่งถ้วยเหมือนกันโอ้โหน่ากินมาก
ถูกต้องค่ะ นั่นเลย แล้วก็เอามาผสมด้วยน้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะค่ะ1ช้อนโต๊ะเลยนั้นช้อนชา
โอ้โห นี่ โต๊ะเลยนะโต๊ะอันนี้ไงโต๊ะนี่
ใช่โต๊ะใหญ่ๆเลยค่ะ
โต๊ะใหญ่ๆเลยปึ้งมาโอ้โหมันเริ่มเลย ป๊าบ
ผสมคนให้เข้ากันเลยค่ะใช่
คนเลยนะฮะ
พอคนให้ละเอียดเสร็จ่ปุ๊บนะคะ
นี
ก็เอามามาร์กหน้าพอกเอาไว้นะคะ ทิ้งเอาไว้15นาทีค่ะ
กินได้ไหม
อย่าเลยนะคะ
ผิวมันทำไงฮะ
อย่างที่อารุบอกนะคะ ผิวที่มีสิวเยอะๆ รอยดำเยอะๆมาร์กด้วยวิธีนี้เลยค่ะ
รอยดำ ทำไงฮะ
นี่ค่ะ ข้าวโอ๊ตค่ะ
เอาไปทำอะไร
ข้าวโอ๊ตนะคะ1ช้อนชาค่ะ
1ช้อนชา อันนี้ใช้ปั่นใช่ไหม
ใช่ค่ะเราจะใช้เครื่องปั่นด้วย
นี่มีเครื่องปั่นมานี่
1ช้อนชานะคะ
หนึ่งช้อนชาเลยเอามา
เอามาผสมกับน้ำมะนาว1ช้อนชาค่ะ
นี่น้ำมะนาวอีกหนึ่งนะฮะปรับได้แวบนี่โอ้ยหกเลยทีเดียวนี่หนึ่งช้อนชา
เว้ย 1 ช้อนชา แล้วก็นี่เลยค่ะน้ำไม่ใช่น้ำมะเขือเทศมะเขือเทศ1ลูกเต็มๆเทอย่างนี้เลยค่ะ
อะไรฮะ หนึ่งลูก ปึ้งเลย
บึ้ม สมมุติว่าปั่นเรียบร้อยแล้วก็เอามามาร์คพอกหน้า20นาทีค่ะ
นี่ ว้าว
แค่นี้พวกรอยดำๆต่างๆหรือว่าสิวนะคะก็จะหายไปโดยปลิดทิ้งเป็นการ
โอ้โห
DIY ที่สุดพลังมาก
การ DIY นี่เป็นเรื่องดี Do it yourself
ใช่ค่ะ
ทำเองก็ได้ง่ายจัง
แหมสาระดีๆมาตั้งแต่ต้นรายการค่ะแต่ว่าทั้งรายการมีสาระดีๆแบบนี้นะคะถ้างั้นเราไปชมช่วงไฮไลท์กันก่อนค่ะ
ครับ
สนับสนุนโดยทอมมี่ทิปปี้ฟิชเชอร์ไพรส์จากวังเด็ก
แล้วก็เคี่ยวแบบนี้นะครับ เพื่อรอให้เจลาตินที่เราเทไปเสร็จตัวครับ เมนูนี้มัดใจเด็กๆได้แน่นอนเลยครับ
อีกทั้งยังมีกิจกรรมที่พร้อมจะให้ทุกท่านได้เพลิดเพลินบนพื้นที่ Snow Playground ตลอดจนการเปิดคอร์สสอนการเล่นสกีอีกด้วย The Little Wonder สนับสนุนโดยผ้าอ้อมเด็กกูล ผลิตภัณฑ์เดอมาพร ช่วง The Little Wonder กิจกรรมกลุ่มสำหรับเด็กวัย 0-3 ปี วันนี้เรามีครอบครัวจากทางบ้านมาร่วมกิจกรรมกัน 3 คู่เช่นเคย กับกิจกรรมร้อยเชือกที่จะช่วยให้เด็กๆ มีสมาธิในการทำงาน และพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็ก ซึ่งจะมีกระบวนการอย่างไรนั้นไปพบกับครูปุ้ยกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ เมื่อเด็กๆ เริ่มเคลื่อนไหวร่างกายได้แล้วนะคะ เด็กๆ ก็จะชอบเดินค่ะ วิ่งหรือจับไขว่คว้าสิ่งต่างๆนะคะ ซึ่งพัฒนาการเหล่านี้เป็นพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดใหญ่ทั้งสิ้นค่ะ วันนี้ครูปุ้ยมีกิจกรรมที่จะแนะนำในเรื่องของการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กค่ะ และยังช่วยในเรื่องของสมาธิให้กับเด็กๆ อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าคลาสพร้อมๆ กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่แล้วก็เด็กๆนะคะ ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงปรับอารมณ์ให้กับเด็กๆกันก่อนนะคะ Clap clap hands 1 2 3 Put your hands upon your knees Lift them high to touch the sky Clap clap hand and away they fly กิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณแม่มีชื่อว่าเกมลอยเชือกนะคะ อุปกรณ์หลักก็จะมีอยู่2อย่างนะคะ ก็จะมีเชือกนะคะ แล้วก็ วัสดุที่สามารถลอยเชือกเข้าไปได้นะคะ อุปกรณ์พวกนี้นะคะ คุณแม่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามอายุของเด็กๆเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูปุ้ยจะแจกอุปกรณ์กันเลยค่ะ ให้น้องๆนะคะ จับเชือกนะคะ จับในลักษณะนี้นะคะ ให้มีปลายออกมาเยอะๆนิดนึงนะคะ แล้วให้เด็กๆนะคะ เลือกรูปทรงที่เรามีอยู่นะคะ คุณแม่อาจจะสอนรูปทรงหรือว่าสีให้เด็กๆก็ได้นะคะ ค่อยๆให้น้องนะคะ สอดเข้าไป จากนั้นคุณแม่ลองทำให้น้องดูก่อนนะคะลองร้อยให้น้องดูก่อนรอบหนึ่งนะคะ แล้วให้เด็กๆทำค่ะ คุณแม่ลองสังเกตน้องดูนะคะถ้าน้องคนไหนเนี่ยที่กล้ามเนื้อมือแข็งแรงแล้วนะคะน้องก็จะสามารถร้อยเองได้นะคะให้เด็กๆค่อยๆร้อยทีละอันนะคะ ถ้าเด็กๆทำได้ดีนะคะคุณแม่อาจจะปรบมือหรือชมให้กำลังใจเด็กๆด้วยนะคะ กิจกรรมนี้นะคะเหมาะสำหรับเด็กๆวัยก่อนเข้าโรงเรียนค่ะเพราะจะช่วยปูพื้นฐานของเด็กๆในเรื่องของสมาธินะคะและการใช้นิ้วมือค่ะในเรื่องของการเขียนหนังสือนะคะหรือการทำงานศิลปะนั่นเองค่ะถ้าเด็กๆยังไม่พร้อมนะคะก็ไม่ควรจะเร่งรีบจนเกินไปค่ะให้เด็กๆนะคะกลับมาทำใหม่ในครั้งหน้าก็ได้ค่ะ
นอกจากการส่งเสริมพัฒนาการที่เหมาะสมแล้ว คุณแม่ก็ควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน อย่างผ้าอ้อมก็ต้องเลือกที่มีผิวผ้าสัมผัสที่นุ่มนวลไม่ระคายเคืองผิว แห้งสบายตลอดเวลาที่สวมใส่ ที่สำคัญต้องซึมซับน้ำได้เร็วและดีเยี่ยม เพื่อให้ลูกน้อยสบายตัวทั้งยามตื่นและยามหลับครับ
ModernMom Modern Family บ้านนี้มีทุกอย่าง
กลับมาสู่ช่วงสูตรป๊าป๊าหน้ามัมก่อนที่เราจะรู้ว่าเมนูวันนี้คืออะไรถามคุณแม่ฮารุก่อน
ค่ะ
น้องฮารุชอบสตรอเบอรี่มากขนาดไหนครับ
หูยชอบมากเลยค่ะผู้หญิงทุกคนต้องชอบสตรอเบอรี่แน่นอนเพราะยิ่งทานแล้วก็ยิ่งสวย
นี่สาวที่แจ้งเกิดจากสตรอเบอรี่ชีสเค้กยืนยันเลยทีเดียวคุ่ณแม่ฮารุพูดถูกเลยผู้หญิงจะชอบสตรอเบอรี่และสตรอเบอรี่ก็ยิ่งทานยิ่งสวยจริงๆ
ใช ใช่ค่ะ
ไม่ได้โกหกนะฮะสตรอเบอรี่เนี่ยนะครับเป็นผลไม้ที่มีเรียกว่านิยามเพื่อสุขภาพแล้วก็ความงามโอ้โหนี่หลายคนนะรับประทานสตรอเบอรี่นะเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ยมีความสดใสมีร่างกายแข็งแรง คุณแม่ฮะ
พูดต่อค่ะพูดต่อค่ะ
เอาต่อเลยนะฮะ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับและที่สำคัญนะครับมีมากกว่ากล้วยหอมกับมีมากกว่ามะเขือเทศเนี่ยนะครับ7 เท่าเลยทีเดียวโอ้เป็นไงเป็นไง
โอ้ถ้างั้นเราไปดูวิธีการทำดีกว่าไหมคะ
เดี๋ยวใจเย็นมีข่าวดีวันนี้ไม่ได้ใช้แค่สตรอเบอรี่แต่ว่าเมนูที่เราจะทำเนี่ยเราจะใช้ mix berry รวมเบอร์รี่หลากหลายเลยทีเดียว
โอ้โหถือว่าลงทุนมากๆเลยนะคะถ้างั้นชื่อเมนูคือชื่ออะไรคะเนี่ย
ดูปากพี่หนุ่ยดีๆนะคะ
ค่ะ
ชื่อว่าเจลลี่แคนเบอรี่กับ mix berry
โอ้โห ใกล้เคียงนะคะเจลลี่สตรอเบอรี่แครนเบอรี่
โอ้โห ชื่อแลดูสุขภาพดียังไงก็ไม่รู้
ดีดีนะคะงั้นเราไปดูวิธีการทำดีกว่าค่ะ
ครับ
ช่วงสูตรปะป๊าหน้าหม่ำสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์กระติกอาหารสูญญากาศโซจิรุชิ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสูตรป๊าป๊าหน้าหม่ำกับผมอีกเช่นเคยนะครับป๊าป๊าเป้และน้อง
สวัสดีค่ะ นาน่าค่ะ
นาน่าชอบทานเจลลี่ไหมครับ
ชอบค่ะ
และปกติน้องนาน่าชอบทานเจลลี่แบบไหนครับผม
ใส่สตรอเบอรี่ค่ะ
อ๋อ วันนี้คุณอาจะชวนน้องนาน่ามาทำเจลลี่นะครับ แต่ว่าไม่ได้ใส่แค่สตรอเบอรี่นะครับ ยังมีผลไม้อย่างอื่นอยู่ น้องนาน่ารู้ไหมครับว่านี่คืออะไร นี่
ราสเบอร์รี่กับบลูเบอร์รี่ค่ะ
เก่งมากเลยครับน้องนาน่าครับ งั้นเรามาเตรียมตัวทำเมนูเจลลี่แคนเบอรี่กับ mix berry กันเลย
ไปเลย
งั้นเรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยดีกว่าครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ กระติกอาหารเก็บความร้อนและเย็น ซึ่งผมเลือกกระติกสแตนเลสระบบสูญญากาศโซจิรูชิที่เก็บความร้อนและความเย็นและรสชาติอาหารได้นานกว่า 6 ชั่วโมงสำหรับวันนี้ผมเลือกขนาด 0.36 ลิตรครับเริ่มจากใส่น้ำเย็นลงไปนะครับ เพื่อเป็นการเตรียมกระติกนะครับให้มันเย็นนะครับ แบบนี้ เพื่อแล้วเราก็รอให้กระติกพร้อมใช้งานนะครับ เริ่มจากนำน้ำแคนเบอรี่นะครับเทลงไปในกระทะที่ตั้งไฟไว้รอแล้วนะครับ แบบนี้ น้องนาน่าครับเดี๋ยวช่วยหยิบผงเจลาตินให้คุณอาได้ไหมครับ โอเคพอเดือดแล้วนะครับเราจะนำที่ได้มาเนี่ยเทลงไปในถ้วยที่รองน้ำแข็งไว้นะครับเพื่อให้มันเซตตัว งั้นน้องนาน่าหยิบน้ำองุ่นขาวให้คุณอาดีกว่า เทเลยครับโอเคเก่งมากครับน้องนาน่า เก่งจังเลยแล้วก็เคี่ยวแบบนี้นะครับเพื่อรอให้เจลาตินที่เราเทไปเซตตัวครับ น้องนาน่าครับเดี๋ยวช่วยคุณอาเติมน้ำผึ้งลงไปหน่อยครับเทลงไปเลยแล้วก็คนไปด้วยนะครับเทให้หมดเลย เดี๋ยวคุณอาจะเติมเบอร์รี่ต่างๆที่เราเตรียมไว้ลงไปนะครับ เป็นไงครับอร่อยไหมครับน้องนาน่า เมนูนี้มัดใจเด็กๆได้แน่นอนเลยครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่คนไหนที่กลัวว่าลูกจะทานขนมจนไม่ได้รับสารอาหารที่เพียงพอผมแนะนำเมนูนี้เลยครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับน้องนาน่าสัปดาห์หน้าจะมีเมนูอะไรมาฝากอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ บ๊ายบาย
ModernMom Modern Family บ้านนี้มีทุกอย่าง
และนี่ก็คือช่วงเรื่องเล่าเจ้าตัวเล็กค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราจะนำเสนอเคล็ดลับในการดูแลลูกน้อยวัย 0-3 ปีตามธรรมชาติด้วยหลัก Natural Quotient นั่นเองค่ะ สัปดาห์นี้เราจะมีเรื่องราวสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกในวัยซนนั่นก็คือช่วง 2-3 ปีนั่นเองค่ะ เด็กวัยนี้จะมีพัฒนาการอย่างไร และเราควรจะส่งเสริมลูกในทางไหน เราไปคุยกับคุณหมอกันดีกว่าค่ะ
ช่วงเรื่องเล่าเจ้าตัวเล็ก สนับสนุนโดย นมแพะ DG3 Advanced Gold
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะคุณฮารุ
อย่างที่บอกนะคะวัย 2-3 ขวบเนี่ยลูกซนมากๆค่ะ อย่างของฮารุเองเนี่ยปล่อยให้ลูกเล่นตามใจที่ตัวเองที่ลูกชอบใช่ไหมคะ กลับมาบ้านทีป่วย
ค่ะ
คุณหมอมีวิธีแนะนำยังไงบ้างคะเรื่องนี้
เนื่องจากเด็กวัยนี้นะคะระบบภูมิต้านทานเนี่ยยังเท่าผู้ใหญ่ไม่เท่าผู้ใหญ่เรายังต้องค่อยๆสร้างไปนะคะแต่ว่านั่นคือสิ่งที่ต้องเจอค่ะเขาต้องไปสร้างภูมิคุ้มกันเอง
ค่ะ เหมือนเป็นภูมิคุ้มกันนะคะ
ใช่เราห้ามไม่อยากให้เก็บลูกไว้อยู่ที่บ้านแต่ว่าเราช่วยส่งเสริมได้นะคะนอกจากดูเรื่องของความสะอาดสภาพแวดล้อมที่ดีแล้ว
ค่ะ
อาหารและโภชนาการที่สำคัญ
อย่างเด็กวัยนี้เนี่ยจะบอกว่าเรื่องอาหารขนมเนี่ยเขามักจะเลือกขนมก่อนอาหารแน่นอน แต่ว่าการให้ขนมเยอะๆเนี่ยอาจจะทำให้เด็กขาดสารอาหารได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะขนมหวานน้ำอัดลมเนี่ยวัยนี้ไม่ควรให้เลยนะคะ
ห้ามเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะควรเน้นไปที่นมแล้วก็น้ำสะอาดเป็นหลักน้ำผลไม้คั้นสด
ค่ะ
100% เนี่ยได้เพราะว่าได้วิตามินเพิ่มความชุ่มชื่นให้ร่างกายด้วย
อืม แล้วอย่างเด็กวัย 2-3 ขวบส่วนมากก็จะหย่านมแม่แล้ว แต่คุณพ่อคุณแม่ก็ยังอยากให้ลูกทานนมที่ใกล้เคียงกับนมแม่มากที่สุด เดี๋ยวนี้ก็มีนมหลากหลายนะคะ ให้เลือกไม่ว่าจะเป็นนมวัวนมถั่วเหลืองและนมแพะ คุณหมอมีวิธีการเลือกยังไงบ้างคะ
เราก็คือจะต้องดูว่านมตัวไหนที่ใกล้เคียงนมแม่นะคะอย่างนมแพะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ข้อดีของนมแพะก็คือมี CPP โปรตีนอย่างที่เคยพูดให้ฟังแล้วว่า
อืม
CPP โปรตีนเนี่ยย่อยง่ายนะคะอีกอย่างหนึ่งคือพรีไบโอติกซึ่งได้แก่อินูลินและก็โอลิโกฟรุกโตสจะช่วยทำให้ระบบขับถ่ายนี่ดีแล้วก็เป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้เราเพราะฉะนั้นก็จะช่วยเสริมภูมิต้านทานให้กับเด็กๆวัยนี้ที่ชอบออกไปสำรวจสิ่งแวดล้อมภายนอกจะช่วยเรื่องของอุจจาระร่วงได้เป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ อืม โหคุณหมอมีคำแนะนำที่ดีเยอะแยะมากมาย ข้อมูลก็แน่นมากๆ แต่สัปดาห์หน้าคุณหมอยังอยู่กับเราเพราะว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องการเลี้ยงเด็กในช่วงประถมวัยนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วง Family Update นะครับ เรื่องราวการรีวิวเทคโนโลยี เทรนด์การเลี้ยงลูก สถานที่ท่องเที่ยวสำหรับครอบครัว ในวันนี้นะครับ เราจะพาคุณไปรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวสุดชิค เด็กๆ ต้องชื่นชอบเลย ที่นี่คือ Snow Town Bangkok นะครับ โอ้โห ก็เป็นเมืองหิมะนะครับ ที่ปกคลุมไปด้วยบ้านเรือนต่างๆ เล็กๆ นะครับ สวยงามไปง่ายย่านเอกมัยนี่เอง เราไปดูพร้อมกันเลยครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Family Update ช่วงนี้เราจะมารีวิวเทรนด์ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเทคโนโลยีสุดล้ำที่เหมาะสำหรับทุกๆ คนในครอบครัวมาฝากทุกสัปดาห์ครับ สำหรับอาทิตย์นี้เราจะพาทุกท่านไปเปิดประสบการณ์ความเย็นของหิมะกันที่ Snow Town Bangkok เมืองหิมะแห่งแรกในประเทศไทย บนพื้นที่กว่า 3,000 ตารางเมตร บริเวณชั้น 5 ศูนย์การค้าเกตเวย์เอกมัย ใจกลางกรุงเทพมหานครกันครับ นอกจากบรรยากาศที่หนาวเย็นของหิมะแล้ว ภายในยังมีการตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมแบบยุโรป ที่ผสมผสานวัฒนธรรมจากญี่ปุ่นเข้าไปด้วยได้อย่างลงตัว อีกทั้งยังมีกิจกรรมที่พร้อมจะให้ทุกท่านได้เพลิดเพลินบนพื้นที่ Snow Playground ตลอดจนการเปิดคอร์สสอนการเล่นสกีอีกด้วย นอกจากนี้ภายในยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย อาทิ บ้านบอล Snow Fancy Playland Kid Fashion Studio Team Lab ไปจนถึงออนเซ็นกันเลยทีเดียวครับ พลาดไม่ได้นะครับสำหรับเหล่าสาวกคนรักคิตตี้กับช่วงเวลาแห่งความสุขตลอดทั้งปี 2016 ที่ทาง Snow Town ได้นำความสุขจากซานริโอฮ่องกงมาสร้างสรรค์บรรยากาศการตกแต่งภายใน และยังมีคอลเลกชันพิเศษกันอีกด้วยครับ สำหรับใครที่สนใจ Snow Town เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาส่วนวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เปิดให้บริการในเวลา 10 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ModernMom Modern Family บ้านนี้มีทุกอย่าง ช่วง Discovery World
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Kidscovery World ช่วงที่นำเสนอกิจกรรมการพัฒนาเด็กปฐมวัยตามหลักธรรมชาติครับ ในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแบบนี้ เรามีกิจกรรมการเรียนรู้ที่เกี่ยวกับฤดูกาลมาฝากครับ กิจกรรมนี้มีชื่อว่า ฝนจ๋า ซึ่งจะสอนให้เด็กๆ รู้จักประโยชน์และโทษของฝน เพื่อให้เกิดความเข้าใจ และสามารถปรับตัวรับมือการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการเรียนรู้นี้เป็นของโรงเรียนอนุบาลยุววิทย์ครับ
เราก็ต้องเน้นให้เด็กมี คุณธรรม รู้จักความรับผิดชอบต่อการอยู่ร่วมกัน การเรียนรู้ที่โรงเรียนจะมอบให้เนี่ย นอกจากจะพัฒนากล้ามเนื้อต่างๆ ต่อไปเนี่ยเด็กจะต้องรู้จักการเข้าอยู่ในสังคมร่วมกัน
หลังจากเด็กๆได้ร่วมร้องเพลงเพื่อปรับอารมณ์ให้มีสมาธิจดจ่อกับเรื่องที่กำลังจะเรียนแล้ว คุณครูก็จะเริ่มกิจกรรมด้วยการถามตอบเกี่ยวกับโทษและประโยชน์ของฝน
อยากรู้ เอ๊ะฝน เราอยากรู้มันมีประโยชน์ยังไงล่ะ จับจมูก ยกมือ ใบบัวลุกขึ้นยืนตอบสิลูก อ๋อ มีไว้ให้เราดื่มตอบให้ใบบัวหน่อย พี่ตอบค่ะ เอาไปทำอะไรอีก มีไว้ให้เราอาบนะคะ ใช้ได้เก่งมากปรบมือค่ะ
หลังจากนั้นก็จะให้อาสาสมัครออกมาสาธิตการสวมใส่อุปกรณ์กันฝนประเภทต่างๆ แล้วคุณครูก็จะชวนคุยว่าอุปกรณ์ประเภทไหนที่กันฝนได้ดีที่สุด จากนั้นคุณครูก็จะให้เด็กๆ ได้ลองทำร่มจากกระดาษสา และให้ออกมานำเสนอชิ้นงานของตนเองให้เพื่อนๆได้ฟังกัน
วิธีการดู คือวันนี้เด็กเนี่ยจะได้นำความรู้ที่ได้เนี่ยนะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น ถ้ารู้ว่าฝนตกปุ๊บตัวเองก็ต้องรู้วิธีป้องกันก็คือสวมเสื้อกันฝนหรือว่ามีร่มนะคะ และเด็กๆก็ยังได้ฝึกสมาธิตัวเอง แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ด้วย
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่คุณพ่อคุณแม่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ทำกับลูกๆ ได้ไม่ยากเลยครับ สัปดาห์หน้า Kidscovery World จะมีกระบวนการเรียนรู้ตามธรรมชาติ เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยอะไรมาฝากนั้น ห้ามพลาดเลยนะครับ
Family News.
เมื่อวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมา รักลูกได้จัดงาน Trend of Thai Millennial Moms ณ ศูนย์การค้าสยามพารากอน โดยมีการเผยผลวิจัย 6 เทรนด์ห้ามพลาดของแม่ Gen M นอกจากนี้ยังมีการเสวนาจากกูรูต่างๆ เพื่อร่วมเจาะลึกถึงพฤติกรรมและไลฟ์สไตล์คุณแม่ Gen M รวมไปถึงปัญหาของครอบครัวไทยที่พ่อแม่ต้องเตรียมรับมือ
แม่รุ่นใหม่มีความสามารถที่จะ access เข้าสู่เทคโนโลยีต่างๆ แต่อย่างไรก็ตามแม่ก็มีความกังวลอยู่ เช่นเดียวกันว่าไม่ได้เอื้อต่อการที่จะทำให้เขาทำบทบาทแม่ได้ในทุกๆด้านอย่างครบถ้วน
จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นยุคที่มีความสะดวกมากมายขนาดไหน แต่การดูแลเอาใจใส่ลูกก็ยังเป็นสิ่งสำคัญที่แม่ยังคงต้องให้ความสำคัญเสมอครับ สัปดาห์หน้า Family News จะมีข่าวสารด้านครอบครัวอะไรมาฝากนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ
หมดเวลาลงแล้วนะคะกับช่วงเวลาดีๆแบบนี้ค่ะ
อืม
แต่ว่าสัปดาห์หน้านะคะ เรายังมีนัดกันอยู่นะคะ กับรายการดีๆแบบนี้ ModernMom Modern Family นะคะ ทางช่อง 9 MCOT HD และทาง Modern 9 TV ค่ะ
ขอบคุณบ้านนี้มีทุกอย่างด้วยโครงการ
จ้า
A t o Java Bay โดยอนันดา Development จำกัดมหาชนสถานที่ถ่ายทำรายการนะครับ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Modern Mom Modern Family บ้านนี้มีทุกอย่าง